มาค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในเพจแม่แดงวิไลนุชนะคะ ทุกคน ใครที่มีโปรไฟล์ส่วนตัว ใครที่ทำโปรไฟล์มืออาชีพนะคะ ก็แม่แดงคิดว่าในการสร้างเพจเรามีปุ่มเพิ่มที่จะสร้างรายได้มาอีกหนึ่งปุ่มคือปุ่มการไลฟ์สดได้อะไรก็เรียกกันได้โฆษณาข้าวนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีโปรไฟล์นะคะโปรไฟล์มืออาชีพนะคะ ก็ควรที่จะมาเปิดเพจนะคะ แม่แดงคิดว่าการเปิดเพจเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมาก แม่แดงก็กำลังเปิดเพจชื่อแม่แดงวิไลนุชที่กำลังพูดอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกคนใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็ขอบคุณค่ะ และถ้าดีที่สุดคือช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่แดงด้วยนะคะ เพจแม่แดงวิไลนุชนะคะ ก็จริงๆแล้วตัวเองมีอาชีพขายข้าวมันไก่ค่ะทุกคนขายข้าวมันไก่ทุกวันนะคะ มีโปรไฟล์ชื่อวิไลนุชนะคะ ก็โพสต์ทุกวันลงคลิปทุกวันนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้นะคะทุกคน แต่เราไม่มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ในไลฟ์สดนะคะเลย เพราะปุ่มสร้างรายได้ของไลฟ์สดจะไม่มีในโปรไฟล์นะคะส่วนตัวนะคะในหน้าเฟซนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วแม่แดงก็มาเปิดเพจค่ะเลยมาให้ความรู้เล็กๆ น้อยๆ กับเพื่อนๆนะคะ ว่าการเปิดเพจเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกทางหนึ่งนะคะทุกคน เรามีรายได้จากโปรไฟล์คือคลิปสั้นเรียวนะคะ เพจก็มีรีเหมือนกันค่ะ มีคลิปสั้นเรียวเหมือนกัน แล้วมีรายได้จากวิดีโอ stream ใช่ไหมคะ ในโปรไฟล์นะคะในหน้าเฟซนะคะทุกคน แล้วก็มีรายได้จากวิดีโอ stream อะไรใช่ไหมคะ มีแค่ 3 ทาง และก็ได้จากดาวค่ะทุกคน 3 ทางนะคะแต่ว่าเพจเพิ่มขึ้นมาอีกปุ่มหนึ่งคือการไลฟ์สดจะมีโฆษณาข้าวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็สามารถแบ่งปันให้เพื่อนๆรู้นะคะว่าการเปิดเพจเป็นสิ่งที่ดีเพิ่มขึ้นค่ะ เราเปิดเพจจากโปรไฟล์ของเรานะคะ เพื่อนๆแม่แดงก็ออกมาลงมือทำทำซ้ำทำย้ำทำให้ทุกคนรู้จักทำให้เพื่อนๆจดจำในตัวเองนะคะ และก็ลงคลิปทุกวันในเพจของตัวเอง ไม่ว่าจะคลิปสั้นหรือคลิปยาวนะคะ คลิปยาวคือประมาณ 3 นาทีนะเพื่อนๆเพื่อที่จะเปิดการมองเห็นสร้างนาทีเพิ่มให้ครบ1 60,000 นาทีอย่างรวดเร็วนะคะทุกคน และจะได้มีรายได้จาก จากอะไรอ่ะจากโฆษณาข้าวจากการไลฟ์สดค่ะ และถ้าแต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีโอกาสไลฟ์สดนะคะทุกคนเพราะว่ามีอาชีพประจำคือขายข้าวมันไก่พอกลางคืนแล้วตัวเองก็ต้องเตรียมพร้อมพรุ่งนี้เลยไม่ได้ไลฟ์สด แต่ถ้าผ่านเมื่อไหร่ก็อาจจะได้ไลฟ์สดเพื่อที่จะสร้างโฆษณาให้เข้ามาในไลฟ์สดของตัวเองนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ขอขอบคุณนะคะ เข้ามาชมในคลิปยาวๆของแม่แดงวิไลนุชนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ว่าการเปิดเพจ เพิ่มสิ่งดีๆเข้ามาอีกทางหนึ่งค่ะทุกคน บายค่ะ ขอโทษค่ะ